บทที่ สามร้อยแปดสิบ สตาร์เกต ชินเฉินมั่นใจมากว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรในขอบเขตดวงดาวที่สามารถคุกคามพวกเขาได้ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขามีอาวุธระดับจักรพรรดิและความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้ไวตี้ไม่ได้ติดตามฉินเฉินไปที่ทุ่งดวงดาว มันถูกทิ้งไว้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทยี่เพื่อฝึกฝนอย่างลับๆ ถ้าใครกล้าโจมตีไทยี่โฮลี่แลนด์ไวยี่จะโจมตี ไวยี่มีร่างกายของ Great God ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญทั่วไปจึงไม่สามารถเอาชนะได้ ยิ่งกว่านั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ตอนนี้มีอาวุธระดับจักรพรรดิสุดล้ำระฆังสวรรค์หยกขาวดังนั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชินเฉินสามารถจากไปอย่างสงบเขารู้ว่าเขาต้องพัฒนาความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดมิฉะนั้นเขาอาจตายเมื่อความวุ่นวายที่แท้จริงมาถึง ท้ายที่สุดในสายตาของทุกคนเขาก็เป็นเหมือนหนามยอกอกของพวกเขาไปแล้ว เป็นอุปสรรคในเส้นทางของจักรพรรดิเขาสามารถต่อสู้กับวิญญาณของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณที่มีอายุน้อยได้อยู่แล้ว และแม้แต่ใช้กำลังภายนอกเพื่อฆ่าปีศาจ ด้วยพรสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ คนเหล่านั้นจะไม่กลัวเขาได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคลื่อนไหวต่อเขา แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ใต้อเวจีฝังศพจักรพรรดิเช่นเดียวกับสัตว์ประหลาดเก่าแก่ตัวอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏขึ้นในโลกอีกครั้ง และชายชราอมตะที่ผนึกตัวเองไว้ ในจุดกำเนิดตั้งแต่ยุคบรรพกาลต้องมีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าในหมู่คนเหล่านั้น หรือบางทีเขาอาจจะดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉินเฉินรีบพาโฮลี่ไมเดนมูเชอร์แมงป่องตัวใหญ่และยูจิเดินทางผ่านทุ่งดวงดาวต่อไป พวกเขาไม่รู้ว่าตำแหน่งที่เหลืออีกห้าตำแหน่งจากพิกัดทั้งเจ็ดนั้นอยู่ที่ไหนหลังจากที่สนามดาวเปลี่ยนไป พวกเขาทำได้เพียงค้นหาอย่างช้าๆ ถ้าพวกเขาโชคดีพวกเขาอาจจะพบมันได้ในเวลาอันสั้น หากพวกเขาโชคร้ายพวกเขาอาจไม่สามารถค้นพบมันได้แม้จะผ่านไปอีกสิบหรือยี่สิบปี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉินเฉินก็กังวลมากขึ้นเขาต้องการค้นหาสถานที่ที่เหลืออีกห้าแห่งให้เร็วที่สุด ตราบเท่าที่เขาทำเขาจะสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างรวดเร็วในพิกัดห้าที่เหลือ เมื่อนั้นเขาจะมีพลังในการปกป้องตัวเองก่อนที่ความโกลาหลที่แท้จริงจะมาถึง มิฉะนั้นวันเวลาของเขาอาจถูกนับ โฮลี่ไมเดนมูเชอรู้ดีว่าเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนที่จะเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ ตอนนี้ฉินเฉินอยู่ที่ระดับแปดของอาณาจักรสุพรีมเศษเท่านั้นเขายังไม่ได้ทะลวงไปถึงขอบเขตเทพด้วยซ้ำ ในกรณีนี้เขาคงถูกฆ่าอย่างง่ายดาย แม้ว่าเขาจะมีอาวุธระดับจักรพรรดิที่รุนแรง เขาก็ยังตายได้ ในฐานะบุคคลที่โฮลี่ไมเดนมูเชอห่วงใยมากที่สุดเธอไม่ต้องการเห็นคินเชนตายอย่างแน่นอนดังนั้นเธอจึงตามไปข้างหลังเขาอย่างใกล้ชิดและค้นหาจุดที่เหลืออีกห้าจุดจากพิกัดทั้งเจ็ดกับเขา พระเจ้ารู้ว่าจุดเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ทุ่งดวงดาวนี้แตกต่างจากตอนที่พวกเขาจากไปมาก และมีสถานที่ใหม่ๆปรากฏขึ้นมากมาย ชินเฉินฉีกความว่างเปล่ากระโดดข้ามอวกาศไปพร้อมกับทุกคน พวกเขาเป็นอีกครั้งในการเดินทางที่น่าเบื่อ พระเจ้ารู้ว่าพวกเขาใช้เวลาเท่าใดในกระบวนการนี้ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญมากมายจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลัง แม้ว่าคนเหล่านี้ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของราชาผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอแห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ของโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ เช่นนี้พวกเขาจึงไม่กล้าเข้ามาเลย ท้ายที่สุดถ้าพวกเขาทำเช่นนั้นพวกเขาคงจะตายไปแล้ว คินเชนต้องการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของโฮลี่ไมเดนมูเชอร์รวมถึงความลับโบราณบางอย่างน่าเสียดายที่เธอไม่เคยหก เป็นผลให้เขาไม่สามารถจัดการเพื่อรับข้อมูลใดๆเราควรรู้ว่าความลับโบราณเหล่านั้นมีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา เขาสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแผนการใหญ่ที่วางเอาไว้ตั้งแต่ยุคบรรพกาลเป็นไปได้ว่าทุกคนเป็นตัวหมากรุกบนกระดานหมากรุก เขาเพิ่งรู้เรื่องนี้หลังจากที่เขาได้พบกับโกเลมหินสีดำ ฝ่ายหลังเคยกล่าวว่าเจ้านายของเขาทิ้งการจัดการหลายอย่างไว้เบื้องหลัง แค่แผนสำรองที่หัวหน้าโกเลมหินดำได้ตั้งไว้ก็เกือบจะทำให้โฮลี่ไมเดนมูเชอร์ คินเชนและคนอื่นๆเสียชีวิตในอาเร่เงาสวรรค์ที่มีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง ใครจะจินตนาการได้ว่าเจ้าของโกเลมหินดำนั้นน่ากลัวเพียงใด และตอนนี้แม้ว่าโกเลมหินดำจะยังไม่ตาย แต่ก็สามารถหลบหนีได้ด้วยจิตวิญญาณแห่งบรรพกาลเท่านั้น มันไม่ควรเป็นภัยคุกคามต่อฉินเฉินและคนอื่นๆอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการค้นหาความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เพื่อให้ฉินเฉินสามารถทำลายกับดักของอีกฝ่ายได้ อย่างไรก็ตามโฮลี่ไมเดนมูเชอไม่ได้พูดอะไรและเพียงบอกกับคินเชนอย่างเฉยเมยว่าถ้าคุณแข็งแกร่งพอแผนการและแผนการใดๆก็จะไร้ประโยชน์ต่อหน้าคุณ ฉินเฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะไม่รู้จะพูดอะไรดีต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเขาจะไปถึงอาณาจักรที่อนุญาตให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบในสวรรค์ทั้งเก้าและสิบดินแดนและแม้แต่จักรวาล เขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถบรรลุความสำเร็จดังกล่าวได้แม้ว่าเขาจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการฝึกฝนก็ตาม มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเขาคว้าโอกาสที่จะได้เป็นจักรพรรดิ แม้ว่ายูจิจะไม่ได้พูดอะไรมากระหว่างทาง แต่อารมณ์ของเธอค่อนข้างผิดปกติอย่างชัดเจน แต่ฉินเฉินไม่ได้ถามว่าทำไม ในทางกลับกันแมงป่องตัวใหญ่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย พวกเขาไม่พบสมบัติใดๆเลยระหว่างทาง เมื่อเทียบกับครั้งก่อนฉินเฉินและคนอื่นๆเป็นเหมือนโจรและฉกชิงสมบัติทั้งหมดที่พวกเขาพบ แต่ตอนนี้เขารู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังซ่อนตัวจากบางสิ่ง ภายใต้สถานการณ์ปกติฉินเฉินจะฉกฉวยสมบัติที่เขาพบอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เขาทะลุไปถึงระดับ แปด ของอาณาจักรสุพรีมเซตแล้วสมบัติและโอกาสธรรมดาไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอีกต่อไป สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือตำแหน่งที่เหลือของพิกัดทั้งเจ็ด มีเพียง ห้า จุดที่เหลือจาก เจ็ด พิกัดเท่านั้นที่สามารถทำให้เขามีพลังมากขึ้นและเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา พวกเขาท่องไปในจักรวาล ในจักรวาลสตาร์เกตส่องแสงด้วยแสงปล่อยพลังดึงดูดลึกลับออกมามันดูดเอาอุกกาบาตที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดแม้กระทั่งอุกกาบาตที่ลอยอยู่ในระยะไกล จากนี้จะเห็นได้ว่าแรงดึงดูดของเกตนั้นทรงพลังเพียงใด หลังจากทำการกระโดดข้ามช่องว่าง ฉินเฉินและคนอื่นๆก็มาถึงอีกที่หนึ่ง ความว่างเปล่าผันผวนฉินเฉินและอีกสามคนเดินออกไป รอบๆนั้นเงียบสงัดและพวกเขาไม่เห็นสิ่งใดที่เหมือนกับสถานที่ในพิกัดทั้งเจ็ดที่พวกเขากำลังมองหา อย่างไรก็ตามพวกเขาเห็นเกตสตาร์เกตในระยะไกลที่ส่องแสงลึกลับและเปล่งออร่าที่ไม่รู้จักออกมา อุกกาบาตจำนวนมากถูกดูดเข้าไปในสตาร์เกต ฉากนี้ดูผิดปกติเล็กน้อยในสายตาของทุกคน เป็นการดีกว่าที่จะไม่สัมผัสกับสิ่งผิดปกติเช่นนี้ ในที่สุดความอยากรู้ก็ฆ่าแมว ถ้าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ พวกเขาอาจจะตายจริงๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อันตรายนับไม่ถ้วนอาจคุกคามพวกเขา ชินเฉินตัดสินใจไปดูเขาต้องการที่จะเห็นสิ่งที่อยู่ภายในเกตเพราะดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกถึงร่องรอยของความหวาดกลัวที่มีต่อมัน บทที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสามร้อยแปดสิบเอ็ด โลกใบเล็ก หลังจากที่ฉินเฉินตัดสินใจเช่นนี้ แมงป่องตัวใหญ่ก็พยายามหยุดเขาอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่โฮลี่ไมเดนมูเชอและยูจิไม่ได้พูดอะไรเลยและเดินตามคินเชนไปที่ประตูดวงดาว แมงป่องตัวใหญ่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องข้ามไปเช่นกัน ถ้าเขาถูกทิ้งไว้ตามลำพังเขาน่าจะตายในจักรวาลท้ายที่สุดเขาอยู่ที่ระดับเจ็ดของอาณาจักรสุพรีมเซตเท่านั้น ถ้าเขาเจออะไรเขาอาจจะตาย ในจักรวาลหลายคนอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า อัศเจรี อัศเจรี ดังนั้นเขายังคงตัดสินใจที่จะติดตามฉินเฉินและคนอื่นๆอย่างน้อยก็เอาตัวรอดได้ ด้วยเหตุนี้แมงป่องตัวใหญ่จึงตามฉินเฉินและคนอื่นๆไปยังประตูดวงดาวที่เปล่งแสงลึกลับออกมา สตาร์เกตดูเหมือนจะถูกเปิดบนดาวดวงหนึ่ง แต่โชคไม่ดีที่ดาวดวงนี้เล็กมากเสียจนรูปร่างหน้าตาของเกตนี้บดบังมันไปหมดทำให้ราวกับว่าดาวดวงนั้นถูกกลืนกิน สิ่งที่เหลืออยู่คือสตาร์เกตที่เปล่งแสงลึกลับในจักรวาล มันดูดกลืนสสารเข้าไปตลอดเวลา แต่ก็ยังแน่ใจได้ว่ามันไม่ใช่หลุมดำ ท้ายที่สุดถ้ามันเป็นหลุมดำจริงๆ พวกเขาอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรก่อนที่จะถูกดูดเข้าไป เดิมทีฉินเฉินต้องการให้แมงป่องตัวใหญ่เป็นทัพหน้า แต่เมื่อเห็นว่าตัวหลังนั้นระมัดระวังมากเพียงใด เขาคงไม่หลงเชื่อคำพูดของเขา ดังนั้นฉินเฉินทำได้เพียงนำทางตัวเองเท่านั้น เมื่อฉินเฉินสัมผัสกับอุกกาบาตที่หน้าประตูดวงดาว เขาก็ยืนอยู่บนนั้นและขี่มันเข้าไปในประตูดวงดาว ในเวลาเดียวกันยูจิแมงป่องตัวใหญ่และโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ต่างก็ยืนอยู่บนอุกกาบาตและค่อยๆเข้าไปในสตาร์เกตเช่นกัน ความรู้สึกนั้นแปลกมากราวกับว่าพวกเขาได้เข้าสู่อีกโลกหนึ่ง เมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวของพวกเขาก็สว่างมากราวกับว่าพวกเขาได้มาถึงอีกโลกหนึ่งแล้ว โลกนี้มีสภาพแวดล้อมเหมือนกับดินแดนทั้งสิบมีภูเขาและแม่น้ำท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาวและสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์คนเหล่านี้ดูเหมือนจะเหมือนกับมนุษย์ในสิบดินแดนทุกประการ ชินเฉินและคนอื่นๆไม่สามารถจินตนาการได้ว่าผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานชนิดใดที่สามารถสร้างโลกขนาดเล็กเช่นนี้ได้ ใครจะจินตนาการได้ว่าผู้คนที่นี่อาศัยอยู่ในสถานที่นี้มาหลายชั่วอายุคน และพวกเขาควรรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของโลกภายนอก มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่เมินเฉยต่อการปรากฏตัวของชินเฉินและคนอื่นๆดูเหมือนว่าผู้คนจากโลกภายนอกจะเคยมาที่นี่มาก่อน ชินเฉินและคนอื่นๆค้นพบสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า สิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์เหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นซาเจสซึ่งทั้งหมดมีพรสวรรค์อย่างมาก สิ่งนี้ทำให้แมงป่องตัวใหญ่ส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนก หากปราชญ์เหล่านี้เข้าสู่จักรวาล พวกเขาอาจจะก่อความไม่สงบในจักรวาล นี่มันช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่ไร้เทียมทานที่ทรงพลังยิ่งกว่าในโลกใบเล็ก ด้วยปราชญ์จำนวนมากพวกเขาสามารถทำลายเผ่าพันธุ์ได้มากมาย ชินเฉินและคนอื่นๆไม่มีเวลาที่จะค้นหาว่าโลกใบเล็กนี้ใหญ่แค่ไหน พวกเขาลงมาจากภูเขาที่เกิดจากกองหินและเดินบนพื้นดิน บนท้องฟ้าประตูดวงดาวเชื่อมต่อกับภูเขาซึ่งมีอุกกาบาตนับไม่ถ้วน ดูเหมือนว่าเกตได้ดึงดูดอุกกาบาตจำนวนมากให้ผ่านประตูและมาถึงที่นี่ ชินเฉินและคนอื่นๆปกปิดรัศมีการบ่มเพาะของตนเพื่อป้องกันไม่ให้ตกหลุมพรางของศัตรู นี่คือทั้งหมดที่พวกเขาทำได้หากพวกเขาพบกับอันตรายใดๆ พวกเขาสามารถจับอีกฝ่ายได้ทันท่วงที จากนั้นพวกเขาก็เดินบนพื้นสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่ดูเหมือนมนุษย์เดินไปมา มองไปที่ฉินเฉินและคนอื่นๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น มีคนถามทันทีว่าคุณมาจากโลกภายนอกหรือเปล่า ชินเฉินและคนอื่นๆพยักหน้าสิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์ในโลกใบเล็กดูเหมือนจะรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของโลกภายนอก มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่มีทัศนคติต่อพวกเขา เป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆจากโลกภายนอกได้เข้ามาในโลกเล็กๆนี้มาก่อน เมื่อคนที่เหมือนมนุษย์เห็นว่ารูปร่างหน้าตาของฉินเฉินเหมือนกับพวกเขา พวกเขาลดการป้องกันลง พวกเขาถามเขาว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไร ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยออกไปไหน ชินเฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย มนุษย์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นปราชญ์ พวกเขาไม่เคยออกสู่โลกภายนอกมาก่อนได้อย่างไร ตามเหตุผลแล้วพวกเขาควรจะออกจากที่นี่ได้อย่างง่ายดาย ตราบใดที่พวกเขาผ่านเกตพวกเขาก็ควรจะไปถึงจักรวาลได้ ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครออกจากสถานที่นี้ ซึ่งทำให้ฉินเฉินงงงวย ชายชราที่ดูเหมือนมนุษย์ถอนหายใจขณะที่เขาพูด ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะไปแต่มีตราประทับบนเกตที่จะแยกออร่าของเราออกเพื่อไม่ให้เราออกไปได้ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดในหมู่พวกเราก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เว้นแต่พวกเขาจะไปถึงอาณาจักร Elder God นั่นเป็นเหตุผลที่เราอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน บางครั้งสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจะมาที่นี่ น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งหมดจะจากไปไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงกฎที่นี่ไม่ได้ผูกมัดพวกเขามีเพียงเราเท่านั้น ชินเฉินรู้สึกประหลาดใจใครเป็นผู้สร้างโลกใบเล็กนี้ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าสถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าของพวกเขา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้สร้างพวกเขาขึ้นมา พระเจ้าทรงเป็นความเชื่อเดียวของพวกเขา เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉินสามารถเดาได้อย่างคร่าวๆว่า พระเจ้าน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ที่สร้างโลกใบเล็กนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่คนคนนั้นจะเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาดังนั้นเขาจึงถามต่อไปว่ามีความแตกต่างระหว่างสถานที่นี้กับโลกภายนอกหรือไม่ ชายชรายิ้มและพูดว่าฉันไม่เคยออกไปดูดังนั้นฉันไม่รู้ว่าความแตกต่างระหว่างสถานที่นี้กับโลกภายนอกคืออะไร อย่างไรก็ตามผู้คนที่นี่ล้วนใช้สมบัติทางธรรมชาติในการเพาะปลูกเราดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลกเพื่อใช้เอง เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉินค่อนข้างตกตะลึงเพราะระบบการเพาะปลูกที่นี่ดูเหมือนจะเหมือนกับโลกภายนอก ชายชราพูดต่อที่นี่เรามีเทคนิคการเพาะปลูกนับไม่ถ้วน พวกเขาถูกสร้างขึ้นโดยสวรรค์และปราชญ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ และบางส่วนเราได้มาจากการแลกเปลี่ยนกับสิ่งมีชีวิตจากโลกภายนอก ชินเฉินถามหลังจากได้ยินสิ่งนี้ คุณมีอะไรที่นี่ ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งกว่า ชายชราพูดด้วยความยินดีว่า เรามีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าที่แท้จริงในดินแดนแห่งพระเจ้าซึ่งเทียบได้กับเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในโลกภายนอก นอกจากนี้เรายังมีตัวตนอยู่เหนืออาณาจักรครูกอดซึ่งเรียกว่า Elder God เมื่อไปถึงอาณาจักรเทพผู้อาวุโสแล้ว ผู้นั้นจะมีอำนาจที่จะออกจากสถานที่นี้ น่าเสียดายที่คนเหล่านั้นไม่กลับมาอีกเลยหลังจากที่พวกเขาจากไป หัวใจของคินเชนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหากเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่เหนืออาณาจักรมหาเทพที่นี่ไม่ใช่หรือ เป็นไปได้ไหมว่ามีแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณอยู่ที่นี่ ไม่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณอยู่รอบๆในจักรวาลทั้งหมดแม้แต่ในโลกเล็กๆนับหมื่นและในบรรดาสิ่งมีชีวิตนับพันล้านเป็นไปไม่ได้ที่จะมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่โบราณองค์ที่สอง บทที่ สามร้อยแปดสิบสองถึงสามร้อยแปดสิบสอง การประมูล ออร่าของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณไม่เคยปรากฏในยุคนี้มาก่อนซึ่งหมายความว่ายังมีโอกาสที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ ดังนั้นจึงเป็นไปได้มากกว่าผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในที่นี้จะอยู่ในอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ เมื่อคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จักรพรรดิเสมือนจะอยู่ที่นี่ฉินเฉินค่อนข้างหวาดกลัวเพราะเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไรกับพวกเขา มันจะง่ายสำหรับกึ่งจักรพรรดิที่จะฆ่าพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะมีอาวุธระดับจักรพรรดิมากแต่พวกเขาก็อาจไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้เพราะพวกเขาอยู่ในดินแดนของอีกฝ่าย ผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานที่สร้างโลกใบเล็กนี้จะต้องทิ้งเส้นทางหลบหนีมากมายไว้ให้ลูกหลานของเขาที่นี่ รูปร่างแบบนั้นไม่ได้ห่างไกลจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณการสร้างโลกใบเล็กๆแบบนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายมีพลังมากเพียงใดการจะทำเช่นนี้ได้นั้นเป็นความสำเร็จที่ยากยิ่งอยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นพลังงานทางจิตวิญญาณที่นี่ไม่ได้น้อยไปกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทยี่หรือค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากกว่านั้นซึ่งทำให้จำนวนผู้เชี่ยวชาญที่นี่เพิ่มขึ้น หากผู้เชี่ยวชาญหลายคนจากโลกใบเล็กนี้ไปมันน่าจะสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกภายนอก โชคดีที่เมื่อโลกใบเล็กถูกสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้วผู้เชี่ยวชาญที่สร้างมันได้ทิ้งข้อจำกัดไว้ผู้เชี่ยวชาญที่ยังไม่ถึงอาณาจักร Elder God ไม่สามารถออกจากสถานที่นี้ได้ เมื่อฉินเฉินนึกถึงเรื่องนี้เขาก็ค่อนข้างประหลาดใจ เป็นไปได้ไหมว่าเทพผู้อาวุโสหลายองค์ในโลกใบเล็กนี้ได้ออกจากสถานที่นี้แล้วและเข้าสู่จักรวาล จากน้ำเสียงของชายชราดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปได้มากที่อีกฝ่ายจะไปยังดินแดนทั้งสิบและได้เข้าสู่ประตูแห่งดวงดาวนี้ก่อนฉินเฉิน เป็นไปได้มากกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในประวัติศาสตร์ของดินแดนทั้งสิบมาจากที่นี่ ฉินเฉินตกใจเล็กน้อยไม่น่าแปลกใจที่สถานที่แห่งนี้สามารถผลิตผู้เชี่ยวชาญที่เทียบเท่ากับจักรพรรดิกึ่งได้ ตามที่คาดไว้จากลูกหลานของผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานผู้สร้างโลกใบเล็กนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉินเฉินจึงตัดสินใจซ่อนตัวกับยูจิแมงป่องตัวใหญ่และโฮลี่ไมเดนมูเชอโดยต้องการดูว่าจะมีใครมาหาพวกเขาหรือไม่ เพราะตอนนี้พวกเขาอยู่ในดินแดนของคนอื่น เมื่อพวกเขาเข้ามาอีกฝ่ายอาจสัมผัสได้ถึงการมาถึงของพวกเขาแล้ว ตอนนี้พวกเขาทำได้ทีละก้าวเท่านั้น ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยนี้พวกเขามีทางเลือกอื่นจริงๆ และนั่นก็คือการจากไปอย่างไรก็ตามฉินเฉินมีความรู้สึกจู้จี้ว่าควรมีโอกาสและสมบัติมากมายที่นี่ซึ่งไม่มีอยู่ในโลกภายนอก ถ้าเขาสามารถได้รับมันเขาจะต้องมีพลังมากขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้พวกเขาจึงอำลาชายชราและซ่อนร่องรอยของพวกเขาอย่างลับๆขณะที่พวกเขาเดินไปข้างหน้าพวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์จำนวนมากที่นี่ล้วนแต่งกายเหมือนกันกับมนุษย์ในสิบดินแดนทุกประการ สิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์เหล่านี้กำลังแสดงพลังสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวฉินเฉินพบว่าเป็นการยากที่จะจินตนาการถึงสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวแบบใดที่ผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานจะสามารถทิ้งพลังสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเช่นนี้หาได้ยาก หลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงเมืองที่มีผู้เชี่ยวชาญมากมาย บางคนเปรียบได้กับโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ ในเวลาเดียวกันยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพแท้จริงจำนวนนับไม่ถ้วนที่นี่ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับมหาเทพ ระบบการเพาะปลูกและเทคนิคของพวกเขาเกือบจะเหมือนกันกับเผ่าพันธุ์มนุษย์กล่าวอีกนัยหนึ่ง เทคนิคที่พวกเขาสามารถฝึกฝนได้ก็สามารถฝึกฝนโดยฉินเฉินและคนอื่นๆได้ นอกจากแมงป่องตัวใหญ่ที่ไม่สามารถฝึกฝนเทคนิคดังกล่าวได้ พวกเขาทั้งหมดสามารถเข้าใจเทคนิคการเพาะปลูกได้ ต่อจากนี้พวกเขาพบสกุลเงินของสถานที่แห่งนี้ มันเกือบจะเหมือนกันกับโลกภายนอกตรงที่สกุลเงินที่ใช้คือหินวิญญาณ หินวิญญาณเป็นการตกผลึกตามธรรมชาติระหว่างสวรรค์และโลกซึ่งมีพลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนมาก การกลั่นมันจะทำให้มีพลังมากขึ้น และโดยปกติจะใช้เป็นสกุลเงิน ที่นี่ไอเทมแลกเปลี่ยนหลักก็คือหินวิญญาณเช่นกัน ฉินเฉินมีหินวิญญาณจำนวนมากอยู่บนตัวเขา กับพวกมันเขาสามารถแลกเปลี่ยนกับสิ่งมีชีวิตในโลกใบเล็กได้ พวกเขาสวมหน้ากากที่ซื้อมาจากสิ่งมีชีวิตที่สวมชุดดำในเมือง ทำให้พวกเขาดูไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปในโลกใบเล็ก จากนั้นพวกเขาก็เข้าไปในเมืองและไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติของพวกเขา จากนั้นทั้งสี่คนก็ค้นพบโรงประมูลได้สำเร็จ หากใครต้องการซื้อบางอย่างและรับความรู้ โรงประมูลเป็นสถานที่ที่ควรไปอย่างแน่นอน มีออร่าที่แข็งแกร่งมากมายในโรงประมูล แม้แต่ฉินเฉินก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งใครจะจินตนาการได้ว่าในโลกเล็กๆใบนี้มีผู้เชี่ยวชาญกี่คน หากยอดฝีมือทั้งหมดเหล่านี้ออกไป นับประสาอะไรกับเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่น แม้แต่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในเก้าสวรรค์และสิบดินแดนรวมกันก็ไม่มีทางเทียบได้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของโลกใบเล็ก ท้ายที่สุดพวกมันมีพลังมากเกินไป มีผู้เชี่ยวชาญทุกประเภทผู้ฝึกฝนบางคนเชี่ยวชาญในการโจมตีวิญญาณ บางคนฝึกฝนทางกายภาพและบางคนแม้แต่ในพลังวิญญาณผู้เชี่ยวชาญด้านระบบการเพาะปลูกต่างๆล้วนมีอยู่ในโรงประมูล ออร่าอันทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนกดทับทุกคนทำให้พวกเขาตกใจดูเหมือนว่าโลกใบเล็กนี้อยู่เหนือจินตนาการของพวกเขาจริงๆ เป็นอีกครั้งที่ฉินเฉินและพรรคพวกของเขาได้รับการเตือนว่าจะต้องมีคนที่ดีกว่าพวกเขาเสมอ โชคดีที่พวกเขาไม่เปิดเผยตัวตนทันทีที่มาถึง หากผู้เชี่ยวชาญบางคนพบว่าพวกเขาไม่พอใจ พวกเขาอาจจบลงด้วยการถูกล้อมและสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญหลายคน หากเป็นเช่นนั้นแม้ว่าพวกเขาจะมีอาวุธระดับจักรพรรดิมาก พวกเขาก็ไม่เหมาะกับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ และมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะตายในโลกเล็กๆใบนี้ ในไม่ช้าฉินเฉินและคนอื่นๆก็นั่งอยู่ในห้องส่วนตัว หลังจากนั้นไม่นานสาวใช้ผู้งดงามและโค้งมนก็นำสมบัติที่มีค่ามากออกมา ดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนสนใจมัน และฉากก็มีเสียงดังมาก ผู้จัดงานประมูลชราขึ้นเสียงของเขาซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวในทันทีและทำให้พวกเขาเงียบลง สมบัตินี้คือดอกไม้สวรรค์เก้าดอก มันมีผลในการยืดอายุขัยและมีพลังมาก มันสามารถทำให้เลือดมีพลังงานเหลือเฟือ ดังนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ฝึกฝนที่ฝึกฝนเทคนิคการเพาะปลูกร่างกาย ในไม่ช้าผู้ฝึกฝนก็เริ่มประมูลดอกไม้สวรรค์เก้าดอก สิ่งนี้ยากที่จะได้มาและจากน้ำเสียงของชายชราดูเหมือนว่าจะมีค่ามาก ชินเฉินและคนอื่นๆไม่ได้ฝึกฝนเทคนิคการเพาะปลูกร่างกายใดๆดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้าร่วมการประมูล พวกเขารออย่างเงียบๆเพื่อให้สมบัติถูกประมูลพวกเขาไม่คาดคิดว่ามันจะถูกประมูลด้วยราคาสูงถึงเก้าสิบล้านหินวิญญาณ ชินเฉินตกใจมากเขาไม่ได้คาดหวังว่าสมบัติชิ้นนี้จะล้ำค่าถึงขนาดที่สามารถขายหินวิญญาณได้ถึงเก้าสิบล้านก้อน เราต้องรู้ว่าแม้แต่เขาก็ไม่สามารถเอาหินวิญญาณจำนวนมากออกมาได้ จากนั้นชายชราก็ดำเนินการประมูลต่อและหยิบสมบัติล้ำค่าออกมามากมาย บทที่ สามร้อยแปดสิบสามถึงสามร้อยแปดสิบสาม หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ ยาเม็ดเทพเสือสวรรค์ นี่คือสวรรค์และโลกขอองอก้าวย่าโลกใต้พิภพ ตั้งแต่ยุคโบราณ น้ำอมฤตฟีนิกซ์แสงจันทร์กลั่นตัวด้วยฝุ่นแสงจันทร์ ผลเศษ บานเพียงหนึ่งครั้งในทุกๆพันปีและออกผลหนึ่งครั้งในทุกๆพันปี อัศเจรี อัศเจรี สมบัติชิ้นแล้วชิ้นเล่าถูกประมูลโดยชายชราในราคาที่สูงมาก ชินเฉินประเมินว่าเขามีหินวิญญาณทั้งหมดเพียงแปดสิบล้านก้อนนั่นคือทั้งหมดที่เขามีถ้าเขาต้องการเข้าร่วมการประมูลในภายหลัง เขาอาจจะต้องใช้หินวิญญาณทั้งหมดแปดสิบล้านก้อน เขาอาจต้องจำนำสมบัติบางอย่างที่เขาไม่ได้ใช้ในการประมูลสมบัติ ชินเฉินและคนอื่นๆดูเหมือนจะมาถึงโลกใหม่ที่มีสมบัติมากมายที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน แน่นอนว่ายังมีสมบัติบางอย่างที่มีอยู่ในโลกภายนอกด้วย สมบัติที่หายากในโลกภายนอกมีอยู่ทั่วไปที่นี่ ถึงกระนั้นสมบัติที่หายากมากที่นี่ไม่เคยปรากฏในโลกภายนอก คินเชน มีการคาดเดาบางอย่างบางทีสถานที่นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้เปิดโลกใบเล็กนี้ สมบัติทางธรรมชาติก็เริ่มแตกต่างกันไปตามประเภท ระหว่างการประมูลผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มสาปแช่งซึ่งกันและกันเกี่ยวกับสมบัติ และผู้เชี่ยวชาญดูเหมือนจะไม่สนใจภาพลักษณ์ของพวกเขาเลย หากเป็นในโลกภายนอกผู้เชี่ยวชาญระดับฉินเฉินจะไม่ถูกควบคุม จากนั้นผู้ประมูลได้หยิบสมบัติอีกชิ้นออกมาและพูดว่าสมบัตินี้เรียกว่าหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์กล่าวกันว่ามีพลังที่น่าเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามเมื่อฝูงชนยืนกรานให้ชายชราอธิบายเพิ่มเติม เขาก็ได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นในขณะที่เขาพูดว่าหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับตำนานที่สืบทอดมาจากยุคบรรพกาล เชื่อว่าทุกคนในนี้น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ที่ปลายฟ้ามีมังกรศักดิ์สิทธิ์ มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งแก่นแท้ของเลือดไว้ที่นั่น ซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่ามีเพียงหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถเปิดความว่างเปล่าได้ ผู้เชี่ยวชาญผมแดงขัดจังหวะ เท่าที่ฉันรู้หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ควรอยู่ในมือของเจ้าของไม่น้อยกว่าร้อยคน น่าเสียดายที่ไม่มีใครสามารถค้นพบสมบัติที่อ้างว่าซ่อนหยกของเทพมังกรได้ ในความคิดของฉันพวกคุณทุกคนไม่ควรเป็นคนโง่เขลา แม้ว่าคุณจะได้รับวัตถุนี้ฉันเกรงว่ามันจะไม่มีประโยชน์มากนัก สามารถเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเท่านั้น เมื่อมาถึงจุดนี้ฉินเฉินค่อนข้างถูกล่อลวงเป็นไปได้ไหมว่าหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาสมบัติ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีความคิดที่จะซื้อหยกและลองใช้งานดู โดยไม่คาดคิดผู้ประมูลเก่ายิ้มจางๆและพูดกับผู้เชี่ยวชาญผมแดงว่าเพื่อนดาวอิสคุณอาจไม่รู้เรื่องนี้แต่ว่ากันว่ามีอีกตำนานหนึ่งเกี่ยวกับหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ทุกๆสามร้อยปีมีโอกาสที่สมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้จะเปิดเผยตัวเอง ถ้าใครสามารถหาที่ที่ซ่อนสมบัติได้ก็จะสามารถเปิดมันด้วยหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์และรับสมบัติข้างในได้แก่นแท้โลหิตของมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นมีค่ามากท้ายที่สุดแล้วสัตว์เทพเช่นนี้ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้วในโลกนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้ประมูลเก่าผู้เชี่ยวชาญผมแดงค่อนข้างถูกล่อลวงตามที่เขารู้ปีนี้ดูเหมือนจะเพิ่งครบรอบสามร้อยปี หากเขาสามารถหาสถานที่ที่สมบัติมังกรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นได้เขาจะต้องได้รับแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ดังที่กล่าวไว้หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้ผ่านมือของปรมาจารย์หลายร้อยคนบางคนรอมานับไม่ถ้วนหลายปีโดยไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆถ้าเขาชนะการประมูลแต่ไม่พบสถานที่ซึ่งสมบัติของมังกรศักดิ์สิทธิ์ถูกทิ้งไว้เขาอาจจะเสียใจที่ซื้อมันตอนนี้ด้วยเหตุนี้ผู้เชี่ยวชาญผมแดงจึงระงับความปรารถนาในใจของเขาตะคอกอย่างเย็นชาและนั่งลงบนที่นั่งของเขา ชายชรายกหยกเทพมังกรในมือขึ้นทุกคนหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์หินวิญญาณเจ็ดสิบล้านก้อนทุกคนอ้าปากค้างทันทีหินวิญญาณเจ็ดสิบล้านก้อน นี่เป็นเพียงการปล้นในเวลากลางวันใครจะกล้าจ่ายหินวิญญาณจำนวนมากเพื่อสิ่งที่พวกเขาอาจใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าพวกเขาใช้ไอเทมไม่ได้พวกเขาจะหาเงินก้อนอื่นมาขายในราคาเดิมได้หรือไม่ เมื่อคิดเช่นนี้ทุกคนก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ ชายชราแห่งโรงประมูลเป็นคนโลภเกินไปถึงกระนั้นก็ยังมีบางคนอยากซื้อมันพวกเขาต้องการดูว่าพวกเขาสามารถหาสมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ได้หรือไม่หากพวกเขาสามารถได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งที่สองที่คล้ายกับแก่นแท้ของเลือดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏในโลกแม้จะมีราคาสูงถึงเจ็ดสิบล้านหินวิญญาณแต่ก็ยังมีคนต้องการซื้อหยก เมื่อเห็นสิ่งนี้ความคิดของฉินเฉินก็ปั่นป่วนจากนั้นเขาก็กัดฟันและพูดว่าแปดสิบล้านหินวิญญาณแปดสิบล้านก้อนคือทั้งหมดที่เขามีทันใดนั้นทุกคนก็มองมาที่เขารวมทั้งผู้ประมูลด้วย พวกเขาทั้งสี่สวมหน้ากากดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกตัวตนของพวกเขา หากต้องการใช้หินวิญญาณจำนวนมากเพียงเพื่อซื้อหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้ชายสวมหน้ากากจะต้องตามมาหาอะไรบางอย่าง หยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่ในความครอบครองของเจ้าของหลายร้อยคนทุกคนต้องการค้นหาสมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครจัดการได้ คิดว่าชายคนนี้ยังคงต้องการซื้อมันเขาอาจถูกพิจารณาว่าถูกหลอกลวงและกำลังส่งเงินฟรีให้กับผู้ประมูลเก่าผู้ประมูลเก่าไม่เคยมีความหวังว่าหยกจะขายได้เขาดีใจอยู่แล้วที่มีคนยอมซื้อในราคาเจ็ดสิบล้านท้ายที่สุด เขาสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นมากมายจากสิ่งนั้นเขาไม่คาดคิดว่าจะมีคนยอมเสนอราคาแปดสิบล้านเพิ่มราคาสิบล้าน เขาตื่นเต้นทันทีและตะโกนว่าขอแสดงความยินดีนักพรตเต๋า หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของคุณต่อจากนั้นสาวใช้แสนสวยก็เดินนำฉินเฉินและคนอื่นๆเข้าไปในห้องลับ ยูจิและโฮลี่ไมเดนมูเชอเดินเคียงข้างขินเชนปล่อยให้แมงป่องประมูลเดินไปกับสาวใช้ หลังจากที่ฉินเฉินนำหินวิญญาณออกมาหมดแล้วแหวนเก็บของของเขาก็ว่างเปล่า จากนั้นชายชราอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นและมอบหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ให้กับฉินเฉิน ด้วยเหตุนี้ฉินเฉินจึงได้รับหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาสมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ได้หรือไม่ มังกรศักดิ์สิทธิ์ได้สูญพันธุ์ไปแล้วในโลกนี้ ในโลกภายนอกพวกเขาเทียบเท่ากับเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงในเก้าสวรรค์และสิบดินแดน ดูเหมือนว่าเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงจะไม่ปรากฏในโลกนี้มานานแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ถ้าเขาสามารถได้รับแก่นแท้ของเลือดของมังกรที่แท้จริง หินวิญญาณ แปดสิบ ล้านก้อนที่ฉินเฉินใช้ไปจะไม่สูญเสีย แต่มันจะเป็นผลกำไรมหาศาล แมงป่องตัวใหญ่จ้องมองหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ด้วยแววตาเจ็บปวด หินวิญญาณ แปดสิบ ล้านก้อน นั่นเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์แบบไหน เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าราชาผู้อาวุโสจะใช้หินวิญญาณจำนวนมากโดยไม่แม้แต่จะกระพริบตาเพียงเพื่อซื้อหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้ารู้ว่าสิ่งนี้จริงหรือปลอม ผู้เชี่ยวชาญผมแดงเพิ่งบอกว่าไอเทมนี้มีเจ้าของหลายร้อยคนเป็นเจ้าของ ทุกๆ สามร้อย ปีตำแหน่งของสมบัติมังกรศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏขึ้น บทที่ สามร้อยแปดสิบสี่ถึงสามร้อยแปดสิบสี่ ค้นหาที่อยู่ น่าเสียดายที่ไม่มีใครหามันเจอมานับไม่ถ้วนหลายปีแล้ว เหตุใดผู้เฒ่าคิงจึงคิดว่าเขาสามารถค้นพบมันได้ หินวิญญาณ แปดสิบ ล้านก้อนน่าจะไหลลงท่อระบายน้ำไปแล้ว แมงป่องตัวใหญ่ร้องเรียกชายชราอย่างรวดเร็ว ชายชรารู้ว่าแมงป่องตัวใหญ่กำลังคิดอะไรอยู่ จึงส่ายหัว ข้าขอโทษพระเจ้าข้าไม่มีผลตอบแทนเมื่อขาย แมงป่องตัวใหญ่แทบจะเป็นลมเมื่อได้ยินสิ่งนี้ แปดสิบ ล้านศิลาวิญญาณ โชคลาภเพียงเพื่อซื้อของที่ไร้ค่า จากนั้นฉินเฉินก็นำหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์คืนมาจากมือของแมงป่องตัวใหญ่ เนื่องจากปีนี้เป็นปีสุดท้ายของระยะเวลา สามร้อย ปี สมบัติของเทพมังกรน่าจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง หากพวกเขาสามารถหาที่อยู่ของสมบัติของมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ พวกเขาจะสามารถได้รับแก่นแท้ของเลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์ ด้วยสิ่งนั้นพวกเขาสามารถสร้างโชคลาภได้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดไม่เคยมีแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ในโลกภายนอก แม้แต่ในเก้าสวรรค์และสิบดินแดน เผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงก็ไม่เคยปล่อยให้แก่นแท้ของเลือดของพวกเขาไหลเวียนในตลาด ดังนั้นถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้โฮลี่ไมเดนมูเชอร์มองไปที่หยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์และจมอยู่ในความคิดของเธอ เราควรรู้ว่านั่นคือหินวิญญาณ แปดสิบ ล้านก้อน แม้แต่เธอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่เคยใช้หินวิญญาณมากมายขนาดนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสคิงคนนี้มีของมีค่าอยู่ สองสาม ชิ้น หลังจากนั้นฝูงชนก็ออกจากโรงประมูล พวกเขาออกจากทางลับเผื่อว่ามีคนตามพวกเขามา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาออกจากทางลับ ดังนั้นแม้มีคนต้องการปล้นพวกเขา พวกเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะออกจากที่ใด โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่สามารถติดตามฉินเฉินและคนอื่นๆได้ ฉินเฉินและคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ โรงประมูลเป็นถ้ำที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่างแท้จริง เขาเข้าไปเพียงครั้งเดียวและเขาได้สูญเสียหินวิญญาณไป แปดสิบ ล้านก้อนแล้ว พระเจ้ารู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่เขาจะได้หินวิญญาณ แปดสิบ ล้านก้อนนี้มาเขาฆ่าศัตรูนับไม่ถ้วนเพื่อรักษาจำนวนดังกล่าวไว้เท่านั้น และในพริบตาเดียวทั้งหมดนี้ถูกใช้ไปจนหมดสิ้น ฉินเฉินจ้องมองที่หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แมงป่องตัวใหญ่กล่าวว่าหยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ ดังนั้นจึงควรเป็นของผู้ที่มีโชคชะตา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงในโลกเล็กๆใบนี้ แม้ว่ามนุษย์ที่นี่จะเรียกพวกมันว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกมันก็ต้องเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ฉันไม่คิดว่ามันง่ายที่จะได้รับโอกาสที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ข้างหลัง พี่คิงเราอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกชะตาคุณควรเลิกเสียแต่เนิ่นเนิ่นไปที่อื่นกันเถอะและดูว่ามีโอกาสต่อสู้ได้หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นออกจากที่นี่และกลับไปยังจักรวาลที่ซึ่งเราจะได้รับโอกาสอื่นๆ มากมาย ชินเฉินส่ายหัวและถอนหายใจ คุณอาจถูกฆ่าตายก่อนที่คุณจะได้ครอบครองสมบัติที่นี่ด้วยซ้ำ เราต้องรู้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่นี่ มีแม้แต่เทพผู้ยิ่งใหญ่เช่นโฮลี่ไมเดนมูเชอเช่นเดียวกับการดำรงอยู่ที่มีพลังมากกว่าเธอ ถ้าคุณมายุ่งที่นี่ฉันเกรงว่าคุณจะกลายเป็นความว่างเปล่าในไม่ช้า แมงป่องตัวใหญ่ค่อนข้างไม่พอใจแต่เขาต้องยอมรับว่ามีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่นี่ ผู้เชี่ยวชาญมีจำนวนมากและทรงพลัง ไม่มีกลุ่มใดในโลกภายนอกที่มีผู้เชี่ยวชาญมากมาย แมงป่องตัวใหญ่มองไปในระยะไกลและถามว่าท่านผู้อาวุโสท่านแน่ใจหรือว่าท่านสามารถหาสถานที่ที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ซ่อนสมบัติไว้ได้ แม้ว่าฉินเฉินจะไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องได้รับมันอย่างแน่นอน มิฉะนั้นทำไมหยกถึงตกไปอยู่ในมือของเขาหลังจากเจ้าของหลายร้อยคน ความรู้สึกดังกล่าวลึกลับมากแม้ว่าเขาจะบอกแมงป่องตัวใหญ่คนหลังก็ไม่เชื่อ เมื่อแมงป่องตัวใหญ่เห็นผู้เฒ่าคิงยิ้มให้เขา เขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น เป็นไปได้ไหมว่าเอลเดอร์คิงมีวิธีค้นหาสถานที่ที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ซ่อนสมบัติไว้ เขารีบถามฉินเฉิน ฉินเฉินเพียงแค่ยิ้มและไม่พูดอะไร เมื่อเขาฉีดพลังของลูกปัดเลือดมังกรที่บรรจุเลือดมังกรเข้าไปในหยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์หยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็เปล่งแสงสีทองออกมา ฉินเฉินพูดอย่างใจเย็น ไม่ใช่ว่าพวกเขาหาไม่พบแต่วิธีการของพวกเขานั้นผิดหยกเทพมังกรสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยพลังของเลือดมังกรเท่านั้น เนื่องจากพวกเขาใช้หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นกุญแจธรรมดาเท่านั้น จึงเป็นเพียงการคาดเดาว่าพวกเขาไม่สามารถหาสถานที่ที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ในตำนานซ่อนสมบัติไว้ได้ ทั้งโฮลี่ไมเดนมูเชอร์และยูจิต่างก็ประหลาดใจ โดยธรรมชาติแล้วพวกเขารู้ดีว่าแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์มีค่าเพียงใด มากถึงขนาดที่แม้ว่าฉินเฉินจะจ่ายเป็นสิบเท่าหรือร้อยเท่าของราคา แต่ก็ยังยากที่จะซื้อมันสักหยด ต้องรู้ว่าสมบัติดังกล่าวได้สูญพันธุ์ไปแล้วในโลก เผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงได้แยกตัวออกไปเป็นเวลานานในเก้าสวรรค์และสิบดินแดน และไม่มีใครรู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้พวกเขามีความเป็นไปได้ที่จะได้รับแก่นแท้ของเลือดของอีกฝ่าย มังกรศักดิ์สิทธิ์ในโลกใบเล็กนี้ต้องเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริง พวกเขาไม่จำเป็นต้องเดาว่าแก่นแท้ของเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ากลัวเพียงใด หากพวกเขาสามารถได้รับแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์และปรับแต่งได้ พวกเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉินเฉินก็ปล่อยหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขา ในชั่วพริบตาหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงจางๆ ฉินเฉินจำฉากที่แสดงได้ทันทีนี่ไม่ใช่ภูเขาที่พวกเขาเข้ามาในโลกเล็กๆเหรอ อุกกาบาตกองอยู่บนภูเขาลูกนี้และด้านบนของอุกกาบาตคือประตูดวงดาวที่พวกเขาเข้ามา มันจะอยู่ที่นั่นได้อย่างไร ฉินเฉินไม่ได้คาดหวังเช่นกันเขาเพิ่งเปิดใช้งานหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์และพบที่อยู่ของสมบัติมังกรศักดิ์สิทธิ์โดยไม่คาดคิด หากพวกเขาสามารถหาแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ มันจะเป็นกำไรมหาศาล เมื่อเห็นตำแหน่งของแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ฉินเฉินก็หัวเราะหยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกลิขิตไว้กับเขาแล้ว เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้รับแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์ต้องรู้ว่าของนั้นหายากมากมีค่าไม่น้อยไปกว่าความรู้เหนือธรรมชาติระดับจักรพรรดิ ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะมาจากไหน แมงป่องตัวใหญ่หัวเราะเสียงดัง เราไม่ละความพยายามในการหามัน จากนั้นเขาขอให้ฉินเฉินรีบไปที่ภูเขา ตราบเท่าที่พวกเขาไปถึงภูเขาหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์จะสามารถสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของสมบัติที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ในความว่างเปล่า เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะสามารถได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นเพียงการเก็บเกี่ยวที่พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการเมื่อพวกเขามาที่นี่